ทาต่อ ก็คือว่าเราซื้อสีดำมา2 กระปุกใช่ปะเพราะว่าสีขาวอันแรกมันยังไม่หมด เราก็เหมือนว่ามีสีดำ2 กระปุกเลย เราแนะนำนะ ถ้าสมมติว่าอยากจะได้โคโลนหอมๆ ก็ที่ Oriental Princess ก็มีนะ Oriental Princess อ่ะ ก็หอม หอมอยู่ น่าลองครีมแบบนั้นแต่เขาน่าจะมีสูตรกำจัดแอนติแบคทีเรียซึ่งมันเยอะเต็มตลาดไปหมดเลยไง แต่กลิ่นหอมๆไม่ค่อยมีนะ หาตังค์เสพน้ำหอมแบรนด์เนมเนี่ยต้องเงินเดือนดีๆหน่อย <laughs> ฉันยังชอบเลยนะเว้ยแบบว่า ครีมแบบหรูๆหน่อยอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเราเชื่อเขาใช่ป่ะก็เท่ากับเราโดนแกล้ง เพราะเราไม่จริงๆแล้วคนรวยไม่ได้โง่ทุกคนนะ หมายถึงว่าถ้าฉันเป็นหนึ่งคนที่รวยขึ้นมา ฉันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตามเธออะไรประมาณนี้นะ คือเขาจะแกล้งอ่ะพูดง่ายๆเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าน้องทิพย์เรียนพิเศษอย่างเงี้ยน้องทิพย์ดูเขาน้องทิพย์จะกล้าพูดว่าพี่เขาทำขนาดนั้นอะนี่คือมีคนบอกมาเหมือนกับว่าอย่างแบบไปยืนบนเรือยอความสำเร็จของเขาอะเราดูแล้วเราก็เหมือนว่าต้องชื่นชมถูกปะในเมื่อเขามาใจเขามาแบบสูงถึงจุฬาแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราจะชื่นชมแต่จริงๆก็ชื่นชมอะ ก็ชื่นชมนะเรายังชอบเลย ชอบคือเหมือนกับว่าฝันเหมือนกันว่าวันนึงเราจะแบบอาจจะไปยืนตรงนั้นอย่างเงี้ยถ้าเรารับปริญญาจริงๆอะไรแบบเนี้ย ดีปะล่ะ แต่แนวทางฉันถึงฉันคิดว่าถึงตอนนี้นะถามฉันนะ ถึงฉันจะไม่ได้รับปริญญาบัตรใช่ปะก็แสดงว่าฉันเป็นผู้ให้อะ ฉันไม่จำเป็นต้องรับเพราะว่าฉันทำอะไรไม่ได้ถึงฉันได้ปริญญาบัตรมาฉันก็ทำงานไม่ได้ไง นี่คือสิ่งที่ฉันยอมรับความเป็นจริงอยู่เข้าใจปะมันยากมากเลยนะเว้ยสำหรับคนที่พยายามอะ ยากมาก ยิ่งกลับแล้วก็เหมือนกับว่าดูสังคมด้วยนะ ถ้าไม่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองถ้าเป็นดารานี่ทำได้ไหมฉันถาม เป็นตุ๊กตาทอง <laughs> แล้วทำไมต้องให้ก็เหมือนดูสังคมอะดูสังคมได้นะ ถ้าเขามาแนวดาราก็จะเป็นข้าราชการ จะตรงข้ามข้าราชการปะดารา ลองถาม แล้วทำไมถึงต้องไปเป็นขี้ข้าด้วยอ่ะทำไมต้องไปเป็นขี้ข้าในหลวงด้วยวะเนี่ย <laughs> เคยคิดเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนทีเนี้ยถ้าสมมติที่ทำได้ที่ก็ต้องมาทำงานด้านนี้เหมือนล้มแล้วก็ สังคมไม่ยอมรับ ในความสามารถของพ่อแม่ ว่าสามารถทำงานได้แบบนี้ป่ะ หรือว่า ยังไงโดนเรากดขี่ข่มเหงเงี้ยหรอเป็นไปไม่ได้นะเพราะเราไม่เคยคุยกับกี้แบบนั้นเราจะไม่คุยกับคนจนแบบที่แบบว่าคนมีตังค์ทั่วไปคุยเพราะเรายังไม่มีมากไง เราพอมีพอกินอยู่ไงเราก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ แต่ถ้าน้องเขาก็ให้ใช่ปะล่ะ ให้นะ อย่างวันนั้นก็ให้นะ ถ้ามีน้อยก็จะให้น้อย จะปันน้อย แต่ถ้ามีเยอะก็จะปันให้มากหน่อย แต่ถ้าช่วงเนี้ยไม่ได้มีมากแต่ว่าอยากให้ <laughs> เหมือนว่ามันทรมานก็อยากทำเก็บไว้อะไรประมาณเนี้ย มันให้อะไรไปบ้างหรือปะ สร้างภาพหน่อย <laughs> ให้ยาสีฟันเอนจิเต้ไป3หลอด เป็นตังค์ที่แม่เราให้นะ แล้วก็ เซตาฟินขวดใหญ่ขวดละ800ประมาณนี้นะ 700-800 ประมาณนี้นะ ให้ลองใช้ ซึ่งปกติเราก็จะเป็นคนแบบว่าสมัยก่อนใช้ข้าวหมากเราก็ให้ข้าวหมาก แต่จะให้น้องเตยน้องอะไรแบบนี้ได้ไง เข้าใจปะ ก็จริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะ เพราะว่าข้าราชการแถวนี้เขาจะเป็นแบบนั้น หมายถึงว่าไม่น่าจะรับงานทางด้านนี้นะ เขาก็จะเหมือนกับว่าลูกเขาก็จะไม่ค่อยชอบเรา คือไม่ค่อยคุยอะ ไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบ แต่เหมือนในฝ่ายเนี้ย เขาก็จะไม่ค่อยคุยกับเรา แต่เรารู้ว่าเหมือนพ่อแม่เขาฉลาดอะ เราก็จะไม่พูด <laughs> แล้วแต่คนอะนะ บางคนเขาไม่ชอบก็มี เกลียดก็มีใช่ปะ แต่เรา ก็อย่างที่รู้อะ ถ้าก่อนที่จะมีอภิญญาจะรู้จักแต่คำว่าชอบ ไม่รู้จักคำว่าเกลียด เพราะว่าคิดดี ก็ประมาณนั้นนะ พอมีอภิญญาก็จะเป็นตรงข้าม เกลียดไม่ชอบ <laughs> แค่นั้นเอง <laughs> มันจะชอบได้ยังไงก็ทำอยู่อะ เหมือนว่าฟังแล้วอะ มันก็จะไม่ชอบประมาณนั้นนะ ก็อาจจะเกลียดประมาณนั้นแหละ ก็จะไม่ดูดาราพยายามจะไม่ดูนะ ก็ดูเป็นสินค้าใช่ปะ สินค้าเขาฟุ่มเฟือยไม่ค่อยมีเงิน แล้วก็อีกอย่างห้างมันก็มีใช่ปะล่ะ แล้วก็วันนี้ก็ซักปลอกหมอนด้วยแหละ เสียงทีแล้วต้องทากันแดดทับ ยากกว่าจะทาหน้าได้ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็เราก็ทากันแดด SPF 5 PA บวก 20 PA บวกบวก กันรังสี UV ทาไปเลย ก็ทาไปเลยนะจ๊ะ นี่คือทาอยู่บ้านนะ ออกจากบ้านก็ไม่ต้องวอกมาก เพราะว่าผู้หญิงถ้าทาครีมกันแดดใช่ปะ เขาก็จะแต่งหน้าทำ เพื่อให้เราแบบว่าเป็นสุภาพสตรีไง แต่ว่าเราไม่ชอบ เป็นสุภาพสตรีเท่าไหร่ ไม่ใช่เป็นสุภาพสตรีไม่ได้หรอก เราชอบผิวดีมากกว่า เราไม่ชอบเหมือนว่าแต่งหน้า เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไง ค่าครีมอยากได้ครีมยังไม่ได้เลย จะให้กูซื้อเครื่องแต่งหน้ามันเป็นไปไม่ได้ เราต้องมานั่งดูแลผิวหน้าอีก มาแพ้มาคันอีกไง กลัวหมอเขาเห็นน้องเหมือนว่าแต่งหน้าแล้วแพ้มาลอกเด็กไอ้กี้อ่ะ เหมือนทำร้ายผิวหน้าตัวเองอ่ะ ซึ่งผิดกับเรา